คือวันนี้ครับจะไปฉีดวัคซีน ผมพาน้องสองคนมาด้วยเนี่ยฉีดวัคซีน สิบเก้า ผมเชื่อนะว่าใครๆก็อยากจะให้ประเทศกลับมาเหมือนเดิมให้เร็วที่สุด สบายฉีดสักสิบเข็มยังได้เลยครับเดี๋ยว ผมเป็นคนกลัวเข็ม
ผมเป็นคนกลัวเข็ม
เชื่อบอกว่า แน่ ทำได้ไหมทำได้โอ้ทำได้ด้วยโอ้เก่งจังเลย <laughs> ดีจ่าตัวเองคนนี้ครับผมพาน้องสองคนมาด้วยน้องคนที่สองน้องคนที่สามแล้วจะไปไหนวันนี้
ไปฉีดยาครับ
ฉีดยาบ้าก็ฉีดวัคซีน <laughs> ไหนไหนไปโอเค คือวันนี้ครับผม จะไปฉีดวัคซีน วัคซีนอะไรนะ
ซีโนแวค
ซิโนแวคตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองปัตตานีกำลังจะเดินทางเข้าไปที่โรงพยาบาลปัตตานีให้ดูบรรยากาศเมืองปัตตานีไอ้นั่นคือเซเว่นนะครับจังหวัดอื่นๆมีหรือเปล่าครับจังหวัดปัตตานีมีนะครับที่อื่นมีไหมล่ะเซเว่นมีไหม
มีครับ
ครับพ่อมึง
มีครับ
ครับแม่มึง เดินเร็วๆไม่ได้เหรอ โรงพยาบาลปัตตานี อ่าผมต้องต้องต้องฉีดวัคซีนนะครับห้องไซงามโอเคขอบคุณมากครับ มันจะมีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงนั้นผมนึกว่าคือเป็นที่สแกนอุณหภูมิมาเลยไม่ใช่ จริงๆผมก็ล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วครั้งหนึ่งตอนที่อยู่บนรถอะครับ ไป <laughs> ไป
ท่านที่มาฉีดวัคซีนจ้า
ครับ สามคนครับ
สามคนนี้มาจากหน่วยงานไหนครับ
อ่า
ทั้งสามท่านนี้มีประวัติเดินทางออกนอกพื้นที่บ้างไหมช่วงนี้
ไม่เลยครับอยู่บ้านหลายเดือนแล้วครับ
ในที่ทำงานมีใครเป็นผู้ป่วยยืนยันโควิดไหม
ไม่มีเลยครับ
ในหมู่บ้านไม่มีนะ
ไม่มีเลยครับ
ตอนนี้อาการรู้สึกว่ามีไข้ไอน้ำมูกไหม
ไม่เลยครับอยู่บ้านอย่างเดียวเลยครับ
พักผ่อนเพียงพอ พักผ่อนเพียงพออาการทั่วไปปกติเตรียมตัวพร้อมสำหรับการฉีดวัคซีนแล้วเนาะสำหรับสื่อมวลชนไปที่นู่นเลยค่ะอาคารไทรงาม
ใช่ครับ ครับ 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 เดินตรงได้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้เป็นร้านกาแฟมองตรงไปจะเห็นต้นไทรอาคารนู้นชั้นสาม
ครับ ครับ ได้ครับครับขอบคุณมากครับ ฉีดวัคซีนสิบเก้า เฮ้ยพวกนี้มันเดินช้านะสงสัยผมติดเดินเร็ว อีกครั้งหนึ่งฉีดวัคซีน สวัสดีครับ มาฉีดวัคซีนนะครับ ใช่ครับ ขออนุญาตเก็บบรรยากาศด้วยนะครับเขาบอกว่าทางนู้นนะครับ ได้ครับ นิยาซีนนิยามินนินูราสามคน เธอ ใช่
ลงทะเบียนนิดนึงนะคะ
เออวิลวิลล่าครับที่ตรงไหนก็ได้ครับเอาที่ได้เลยครับ ครับ
เดี๋ยวรบกวนตรงนี้ดีกว่านะคะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ จริงๆผมถ่ายคลิปแล้วก็เขาไม่ให้ถ่าย ปกติเขาไม่ให้ถ่ายใช่ไหมครับ ในโรงพยาบาล โอเค let's go ได้ครับ
ขอท่านี้หน่อย
โอเค
อันนี้ฉีดเลยอย่างนั้นโอเค
หนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสอง
โอเคขอบคุณมากครับ ผมเข้าไปเลยใช่ไหมครับ
ครับผมชั้นสามนะครับ
ครับ รู้ไหมตอนที่ฉีดวัคซีนนะเขาแทง เขาขยำขยำเจ็บแน่มือ <laughs> จริงๆเราขึ้นบันไดก็ได้ไม่ใช่เหรอชั้นสองไม่ใช่เหรอวัคซีนชั้นสองหรือชั้นสามนะครับสามโอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เนี่ยมีพ่อเบจี้ด้วยเนี่ยฮะใส่ก็แม่ครับครับไม่ได้ สงสัยหิวข้าวหน้าซีดเลยอันนี้ลุงของผมเองครับใช่ครับสามสามท่านครับ โอเค สามสิบหกจุดหนึ่งครับ Let's go นี่ด้วย Ayah Sok ke ayah mari. Ha? Tak, baru nak mari ya. Ambil adik mari tek dua orang.
อ่ะยาซีนขอด้วยแล้วกันขอเลยขอเลย
ครับ ครับ
ยาซีนเข้าฉีดยังครับนี่
ยังยังครับเพิ่งมาถึงกำลังจะฉีด
แล้วรู้สึกไงบ้างครับวันนี้ที่ได้มาฉีดวัคซีน
อ่ะ อ่ามันก็ดีใจนะที่ตัวเองได้วัคซีนวัคซีนไวๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือให้ประเทศมันกลับมาเป็นปกติได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับเริ่มจากตัวเราก่อนคือวัคซีนเนี่ยมันฉีดมันก็ดีกว่าไม่ฉีดอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเรามีวัคซีนตัวไหนอะไรยังไงอ่ะเราก็ฉีดไปเลยนะเราช่วยดูแลตัวเองดูแลคนใกล้ตัวตรงนี้แล้วประเทศจะกลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าทุกคนก็กำลังรอเวลานั้นอยู่
สุดท้ายอยากจะฝากบอกอะไรอีก
ไม่บอกแล้วครับ <laughs> ฉีดวัคซีนแต่เดี๋ยวนั้นแหละนะ จิ้มจากกบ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 สิบครั้ง <laughs> เวลาฉีดฉีดทางที่ไม่ถนัดนะเพราะว่าเราจะทำอะไรได้ง่ายไงเออ เอาเท่ที่สุดโอเค เท่ที่สุด ได้รับวัคซีนยังครับ ยังอ๋อรับอ๋อรับรอบหน้า โอเคครับขั้นตอนแรกก็คือเราต้องวัดความดันก่อน แปดสิบหกนี่เยอะหรือเปล่าครับหรือว่าปกติ
ร้อยสี่สิบห้ายื่นให้ที่พยาบาลก่อน
ได้ครับ
ยกผ่านเป็นสามได้เลยค่ะน้ำหนักครับ
เอ่อหกสิบหก
โอเคความดันผ่านนะคะ
ครับ
แล้วก็เซ็นยินยอมตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ผ่านเป็นจุดสามได้เลยลูก
ได้ครับได้ครับ ครับ
ยังไม่ได้เซ็น
เออ มาครับ ไม่มี
มีประวัติแพ้ยาอะไรไหมคะ
อ่าไม่ครับ
มีโรคประจำตัว
ไม่ครับ
ไม่มีนะ
โอเค
ไปฉีดยาที่จุดสี่ห้าได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับ ตอนพอเวลาเขาให้ฉีดอ่ะให้ทำอย่างนี้ เออนี่มือกำอย่างนี้ ประมาณนี้เออโอเค ไปเวลาเวลาเวลาไม่ฉีดแล้ว ครับ แข็งมือเลย
มาเลยค่ะ
ครับ
นั่งเลยครับ
ผมครับ
วางมือสบายๆครับ
โอเค ผมเป็นคนกลัวเข็มเชื่อเบาๆนะครับ
โอเค โอเคครับ เป็นคนกลัวเข็ม
ผมกลัวมากใช่ครับโอเค
พี่ก็กลัวครับ พี่กลัวน้องร้องไม่ใช่
อ๋อผมไม่ร้อง
แพ้ยาแพ้อาหารอะไรไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ชื่ออะไรครับ
ยาซีนครับ
มีประวัติแพ้ยาแพ้อาหารไหมคะ
เจ็บไหมครับ จะตึงๆตอนเดินยานิดนึงนะครับ
ครับ
ก็ไม่ต้องเจ็บ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งสังเกตอาการที่นี่ครึ่งชั่วโมงนะครับครบตอน
โอเคเรียบร้อยโอ้ ได้ครับ
สิบโมงห้าสิบหกนาที
ครับ
เดี๋ยวต้องเอาทั้งหมดนี้ไปลงข้อมูลที่เคาน์เตอร์หนึ่งสองสาม
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมโดนสังหารต่อ <laughs> โอ้ดูนูราเก่งมากอะน้องผมคือแบบโอ้โห
เจ็บไหมเมื่อกี้
ไม่รู้สึกอะไรเลยแต่คนนี้ขอเจ็บๆครับ
ขอเพื่อนเรารักเนาะ
น้องครับน้องชาย
ตึงๆตอนเดินยาแป๊บนึงครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไปขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ไปลงข้อมูลตรงนู้นก่อนนะครับ
ครับ ครับเจ็บไหมล่ะเจ็บไหม ได้ เจ็บนิดเดียว ขอบคุณมากครับ ผมเพิ่งรู้ว่าน้องผมแต่ละคนก็เก่งนะน้องสาวอะไรเงี้ยเวลาเป็นน้องคนสุดท้องเวลาอยู่ที่บ้านอ่ะบางทีแบบเรารู้สึกว่าเขายังเป็นเด็กไม่โตใช่ไหมแต่พอเวลาอยู่ในสังคมจริงๆเขาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกระฉับกระเฉงมากอ่ะผมตกใจน้องสาวผมมากเลยผมนึกว่าเขาจะทำอะไรไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่ สุดยอดยี่สิบห้าพฤษภาวันนี้คือยี่สิบห้าพฤษภา อ๋อโอเคครับครับ
สิบวิ
ได้ครับ
ตอนนี้ฮะผมอยู่กับคุณยาซีนฉีดฉีดแล้วใช่ไหม
ครับ ครับผม เนี่ยเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
เป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
ผมเป็นคนกลัวเข็ม <laughs> เอาจริงๆแต่ว่าเขาเขาฉีดนุ่มนิ่มมาก
<laughs> คิดยังไงถึงมาฉีด
อ่าผมก็อยากมีส่วนที่ทำให้ทำให้ประเทศมันกลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุดอะครับใช่เพราะว่าเราก็จะได้กลับมาทำงานผมก็จะได้ไปต่างประเทศอะไรกับเหมือนเดิม
ครับ ใช่ไหม
ใช่เราเราอยากจะให้ประเทศกลับมาเป็นปกติอะเริ่มจากตัวเราก่อนเริ่มจากคนใกล้ตัวเนี่ยผมก็พาครอบครัวผมมาพาน้องพาอะไรมากัน
โอเคขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้บุคลากรแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนปัตตานีเสมอเสมอขอบคุณครับมาเลกุมครับ
ครับ ครับ ครับครับครับขอบคุณมากครับสวัสดี ครับทำไมว่าบอกมาเก้าครึ่งทำไมว่าเอาไปฉีดเอลาฉีดเสร็จแล้วครับ
นายกสมาคมประมงปัตตานี
อ่าครับยาซีนครับผมสวัสดีครับ
ยาซีนมีอะไรบอกพี่ได้เนาะ
ครับอยากได้อาหารทะเลครับ <laughs> แม่ผมกินบ่อยอยู่แล้วได้อิ่มเลยเฮ้ยเอล่าเก่งนะมันไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้ตัวคนเดียวของมันอ่ะเออสุดยอดจริงน้องกูภูมิใจไหนขอดูแตะไหล่ทีดิ <laughs> รอของเรากี่โมงนะสิบห้าสิบเจ็ดตอนนี้กี่โมงแล้วเออ
สามสิบเจ็ดอีกยี่สิบนาที
สามเจ็ด เอ๊ะแต่เดี๋ยวเอ็งเลี้ยงนะ
ไม่มีตังค์ครับ
<laughs> ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เบอร์เฮง
ไปนะกลับบ้านนะ
ครับ
เสื้อผ้าถอดออกให้หมด
อาบน้ำด้วย
น้ำแล้วซักเสื้อผ้าเลย
ได้ได้ยินไหมว่าซาบอกกลับไปซักผ้าให้หมดอาบน้ำอีกครั้งหนึ่งหลายคนมาเราก็ไม่รู้ว่าใครบ้างที่เป็นยังไงเราก็อาบน้ำในตัวขอดูรูปหน่อยอาจารย์เทคนิคครับดูทรงผม <laughs> โอ้โห ดู เสื้อมีโลโก้มี yes I go ตรงนี้โอ้โหดูดิ
นะคะ จะเสียเวลาครบ
เขาก็ประกาศครับให้คำแนะนำคือดีมากอะเป็นระบบมากเลย
หรือไม่ก็ในใบยินยอมอะค่ะที่เป็นเอกสารที่อยู่ในรู้สึกมีอาการผิดปกติปวดหัวเวียนหัวคลื่นไส้อยากจะอาเจียนนะคะ รู้สึกใจสั่นมือเท้ารู้สึกชานะคะ ให้ท่านรีบยกมือแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องนั่งรอจนครบสามสิบนาทีนะคะ
นี่ครับเราต้องโหลดหมอพร้อมด้วยแล้วก็ เออ ครบครบเวลาแล้ว let's go ไป
อ๋อสมัยก้มครับ
สลามครับ
เนี่ยชื่ออะไรนะครับ
ยาซีนครับผม
โอเคมีอาการผิดปกติไหมครับ
ไม่ครับ
อันนี้เป็นบัตรนัดนะครับอ่าครั้งที่สองฉีดอีกทีวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับ
อ่าที่อบจ
ใช่อบจแล้วก็นี่เป็นกลุ่มอาการไม่พึงประสงค์นะครับ
ครับ
ที่อาจจะเกิดขึ้นนะ
นี่ไหม อ่าครับ
ได้ไปแล้ว อาการพวกนี้มันไม่ได้ไม่ได้เกิดทุกคนนะครับแต่ว่าก็คือให้สังเกตอาการนะครับถ้ามีแล้วก็วันที่ยี่สิบหกกับวันที่หนึ่งลายหมอพร้อมมีหรือยัง
ครับ ครับครับ ละผมสมัครเรียบร้อยแล้วครับ
สมัครเลยเหรอ
ครับแล้วช่วงนี้เขาให้งดทานอะไรบ้างหรืออะไรยังไงกาแฟชาทานไม่ได้ใช่ไหมครับ
ทานได้เลยครับทานได้เลย
แล้วผมต้องไปที่ไหนต่อครับ
อ่า วันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ต้องไปห้องนั้นไม่ต้องแล้วใช่ไหมครับโอเค
ไม่ต้องไม่ต้องครับเพราะว่ายาซีนแข็งแรงดี
โอเคอ๋อห้องนั้นสำหรับคนที่ไม่แข็งแรง
สำหรับคนที่มีอาการผิดปกตินะครับ
อ๋อ
หลังจากฉีดก็จะมีช่อง
อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับแม่
เรียบร้อยแล้วครับ
จะ
Yes I go
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยาซีนที่ทำยูทูบเบอร์ครับ
ฮะ
อำเภอเมืองคนใหม่ผู้การเจมส์
เอ่อเผื่อมีอะไรจะให้นั้นได้
ครับ
เพราะว่าบ้านเขาจะเป็นลูกค้าธกสอยู่ นิกพิกีสุไลมาน
อ๋อได้มอเตอร์ไซค์เกือบทุกปีครับ
ได้มอเตอร์ไซค์มาหลายคันแล้ว
ใช่
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
หนึ่งสอง
กลับมาเห็นไหมไม่เห็น
ครับทำไมโอ้จำไม่ได้กันทั้งนั้นเลยพอใส่หน้ากาก ขอบคุณมากครับเมื่อกี้พอเวลามีคนจะมาจับมือเราใช่ไหมคนจะมาสลาบแล้วแบบบอกอ๋อไม่เป็นไรแล้วมันจะทำให้เขาหน้าเสียไหม
ไม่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 เขารู้อยู่เวลา
เขารู้ใช่ไหมการการที่ผมมาฉีดยาวันนี้เนี่ยนะผมเชื่อนะว่าใครๆก็อยากจะให้ประเทศกลับมาเหมือนเดิมให้เร็วที่สุด
ใช่
งานมันกระทบหมดเรือก็กระทบใช่ไหมวะ
โอ้ยมีผลครับเพราะว่าผลผลิตเราเวลาไปส่งขายอะไรเนี่ยขายได้ยาก
ใช่เรือ ใช่ แค่นี้บอกไปไปแล้วครับขอบคุณมากครับเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับใช่ครับ โอ้สบายฉีดสักสิบเข็มยังได้เลยครับเดี๋ยวเออ เชื่อครับ ครับเจอกันโอ้ เชื่อ เดี๋ยวเราจะเปิดกล้องอีกทีหนึ่งตอนใกล้ถึงรถแล้วกันผมอยากจะสรุปความรู้สึกนะ เพิ่งสังเกตว่าใส่หน้ากากสองอันใส่ใส่สองเลยว่า
เออ นี่สองแล้วก็ชิว
โอ้โห
วะไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะวะทำเพื่อคนรอบข้าง
โอ้โห
วะทำเพื่อคนที่วะรักอย่าให้เขามาเสี่ยงกับตัววะ
โอ้โหถูกต้องขอห้าร้อยพอซื้อน้ำ
เฮ้ยน้ำอะไรอย่าที่แวะซื้อนะวะไม่กินเลยอะไรที่ไม่เวฟได้วะไม่กิน
อืมกันไว้ก่อน ห้าร้อยอะวะ
อ่ะ
ห้าร้อยอะโอ้ใจไม่ถึงเลย
วะมีอยู่ยี่สิบบาท
ล้อเล่นตังเยอะแล้วนี่
เกิดมาจนนิด
ไปแล้วไปแล้ววะ การที่พวกเรามาฉีดวัคซีน Sinovac วันนี้เนี่ยคือแรกๆอ่ะเราก็มีความกังวลนะกังวลอะไรกลัวเข็มเพราะว่าผมเป็นคนกลัวเข็มแต่เอาจริงๆหมอมือนุ่มมากๆแล้วก็อาการอะไรพวกเราก็ปกติปกติแต่ว่าหลังจากนี้ผมก็อาจจะงดชางดกาแฟแต่หมอบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรกินได้แต่ว่าเห็นแม่แม่บอกอย่างนั้นผมก็โอเคเชื่อให้แม่สบายใจหน่อยก็ต้องพักผ่อนตัวเองอะครับช่วงนี้หน่อยดูอาการนะหมายถึงว่าให้ดูอาการอย่างไรก็ตามการที่ผมมาฉีดตัดสินใจมาฉีดวัคซีนวันนี้ครับคืออยากจะให้ประเทศชาติอยากจะให้ทุกอย่างมันกลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งโดยอะไรที่ผมมีส่วนร่วมได้ผมก็อยากจะทำมัน ต้องยอมรับว่าบางอาชีพก็ถือโอกาสนี้ทำให้อาชีพของเขาเติบโตขึ้นแต่หลายๆอาชีพได้รับผลกระทบผมไม่สามารถเดินทางได้ก็ได้เช่นกันลุงของผมธุรกิจประมงก็ได้รับผลกระทบอะไรเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นนะครับเรามาช่วยกันเริ่มจากตัวเราก่อนเรามาทำให้ประเทศของเราเนี่ยกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งส่วนลุงของผมเขาบอกเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเขาทำเพื่อแม่แม่ของเขาคือยายของผมเนี่ยแก่มากแล้วเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันทำเพื่อตัวเองเพื่อคนใกล้ตัวเพื่อประเทศชาติเริ่มจากตัวเราก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับบาย เราไม่เราไม่ออกจากบ้านมานานในแค่ไหนหลายหลายเดือนแล้วใช่ไหมคือพวกผมไม่ออกจากบ้านเป็นเดือนแล้วที่เราไม่ออกจากบ้านเพราะอะไรเพราะพ่อของผมเขาแก่แล้วไงเขาก็ไม่ค่อยสบายเขาผ่าตัดใบพัดไปอะไรแล้วผมก็แบบตอนนี้ดูแลตัวเองมากเพราะไม่อยากให้สิ่งเหล่านั้นไปหาพวกเขาโอ้โหนี่ส่งผมอย่างนี้เหรอที่ผมไป โอ้โห จบเพียงแค่นี้